เป็นเพราะเราไม่เคยจะเข้าใจเหมือนฉันเชื่อไปแต่เธอคือน้ำ
ชอบอ่ะ
สะใจนะ
เป็นไงพี่มาร์ค acting มิ้นท์ใช้ได้เปล่า
ยิ่งกว่าใช้ได้อีก โอ้ยเหมือนพี่จะโดนตบ ช้างฟาดงวงใส่ เออ แต่ว่า acting เราเนี่ยนะ ที่ว่านางเอกเกาหลีแพ้เลยนะ
โอ้ยแน่นอน นี่ขนาดโทรบอกวันนี้นะ ถ้าพี่มาโทรบอกมินล่วงหน้าสักสองสามวันนะ นี่ตีบทแตกกระจุยเลย อย่าจากฉันไปนะคะที่รัก
แล้ว
พอแล้วเหรอ ว่าแต่มินช่วยงานพี่มาจบแล้วอะ รางวัลล่ะคะ
ห่วงเลย
แน่นอน หรือว่าพี่มาคิดจะเบี้ยว
ระดับไหนครับ พี่ไม่เบี้ยวมิ้นหรอก แต่ว่า มิ้นต้องเล่นละครฉากต่อไปให้จบก่อนนะ
โอ้ยมีละครฉากต่อไปอีกเหรอ
อืม หน้าตาดีนี่ แต่ว่าหน้าตาดียังไง ก็ไม่ใช่ว่าจะอย่างอื่นจะดีไปด้วย หนูเรียนจบอะไรมาจ๊ะ
อ๋อคือมินจบ
อ๋อคุณย่าครับมิ้นจบบริหารนะครับที่เดียวกับที่มาเรียนแล้วก็ตอนนี้เพิ่งจบ เอ็ม บี เอ มาจากอเมริกากลับมาสดๆร้อนๆเลยครับคุณย่า
ตอบเป็น pattern เลยนะ แต่ก็ยังดี แล้วพ่อแม่หนูละจ๊ะ
อ๋อคือคุณพ่อของมิน
อ๋อ คุณพ่อของมิ้นนะครับคุณลุงกอบสุขผมว่าคุณย่าน่าจะรู้จักเป็นเจ้าของคลื่นวิทยุที่มาทำงานอยู่พอดีเลยครับ
อืม
ค่ะ
เรือล่มในหนอง แล้วตอนนี้หนูทำงานอะไรอยู่จ๊ะ
คือตอนนี้มินช่วยงาน
ตอนนี้มิ้นทำงานอยู่ที่บริษัทที่คลื่นวิทยุของที่มาทำงานอยู่เหมือนกันนะครับ
ตามัด ฉันถามแฟนเรา ตั้งแต่มาเนี่ยฉันเห็นเราพูดอยู่คนเดียว ฉันหวังว่าเยมินเนี่ยคงไม่ได้เป็นหญิงใบ้หรอกนะ
อ๋อเปล่าค่ะคุณย่ามินไม่ได้เป็นใบ้ค่ะคือตอนนี้มินช่วยงานคุณพ่ออยู่ที่คลื่นวิทยุอะค่ะแล้วก็กะว่าอีกสักพักนึงอาจจะเปิดบริษัทเอเจนซี่ค่ะคุณย่า
เป็นยังไงบ้างครับคุณย่าแฟนผมพอจะรับไว้พิจารณาไหมครับ
ไอ้เรื่องนั้นน่ะมันก็แค่องค์ประกอบ ไอ้เรื่องชีวิตคู่เนี่ยมันยังมีอะไรอยู่เยอะที่จะต้องเรียนรู้ อืมที่จริงนะ ตอนแรกเนี่ยฉันคิดว่าตามัดเป็นเกย์
โอ้
อะไรกันหน้าตาก็ดีชื่อเสียงก็ดีแต่ไม่มีแฟน
มินก็คิดเหมือนคุณย่าเลยค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมินนะคะเป็นผู้ชายส่วนพี่มัดอะเป็นผู้หญิงค่ะคุณย่า คุณย่าคะมินมินขอโทษจริงนะคะคุณย่ามินมินเล่นแรงไปหน่อยค่ะคุณย่าอย่าโกรธเลยนะคะ
มากเกินไปแล้วนะหล่อนเป็นใครแล้วฉันเป็นใคร จะจะมากไปแล้วนะ ละเล่นไอ้กันนะ
ตกใจหมดเลยค่ะ
แม้ก็ไม่มีใครมาให้ฉันแกล้งอย่างเงี้ยนานแล้วนี่
งั้นเดี๋ยววันนี้มิ้นอยู่เป็นเพื่อนคุณย่าทั้งวันเลยนะคะเรามาเล่นนี่กันก่อนดีกว่า
อืม อ่ะมาต่อ
ตามมิ้นนะคะ
อืม
อิ่มปล้าเลยค่ะพี่มัดสงสัยพรุ่งนี้มีน้ำหนักขึ้นชัวร์เลย
แหม ก็ใครล่ะครับหืม งกเอง ของโปรดของมิ้นทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเค้กไอศครีม ดีนะเนี่ยที่พี่อย่าเบรกไว้ทัน เมื่องั้นน่ะ พี่ว่าพี่ต้องแบกหมูกลับมาบ้านด้วยแน่ๆเลย
บ้า ทำงานดีก็ต้องมีรางวัลอย่างนี้ละค่ะพี่มาร์ท เออ พี่มาร์ทว่าแต่พี่มาร์ทไปหลอกคุณย่าอย่างนั้นน่าจะดีเหรอคะเกิดคุณย่าถ้ารู้ความจริงเข้าอ่ะมีหวังพี่มาร์ทเละแน่เลย
มิ้น ก็มันจำเป็นนี่ครับ คุณย่าท่านน่ะก็อยากจะไปดูงานที่อังกฤษ แต่ถ้าสมมติว่าหลานชายคนนี้ ไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตน พี่ว่า จะคงไม่ได้ไปดูกิจการที่นั่นแน่ๆครับ
ก็พี่มาร์ทนั่นแหละค่ะเลือกมากเกินไปผู้หญิงที่คุณย่าหามาให้อ่ะดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เปล่าครับ คือพี่กลัวจะไม่ได้อย่างมิ้นนะครับ
แหม ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวานเลยนะคะพี่มาร์ท มินน่ะไม่เหมาะเป็นแฟนพี่มาร์ทหรอกค่ะ ไม่เอาละไม่คุยด้วยละ เดี๋ยวกลับไปบ้านนะต้องเคลียร์งานเดี๋ยวจะอาบน้ำอีก มินกลับก่อนนะคะพี่มาร์ทพรุ่งนี้เจอกันนะ
ครับ ไป
แอบมองสายตาของเธออยู่ อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน
คือ กลับก่อนนะคะ
คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน หรือมีอะไรปิดบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อย อย่างน้อยให้พอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ แต่ความรู้สึก
นะ มึงกำลังจะว่าวันหน้าหน้าอะไรวะ
เปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือน
ขอโทษค่ะ
รู้ไหมใน วัน ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงา
แต่งงานกับผมนะครับ
คิดถึงเธอ
วุ้นเส้น
รู้ไหม
พี่มาร์ท
อยากบอก
จริง จริง
กล้าขอเบอร์เด็กกูอะ
แต่กลัวกัน
หรือเปรี้ยวจากไหนวะ
ไม่ไหว
เรา ลุย
ที่จะห้าม
เฮ้ย
มันอยู่นี่
ใจ
เฮ้ยเงียบหยุด
ให้ รัก
จะหยุดหรือไม่หยุด ฉันไม่หยุดฉันจูบจริงๆด้วย